สวัสดีครับ กลับมาพบกันกับพระธรรมนำชีวิตอีกครั้งนะครับ เมื่อโมเสสมาทูลพระเจ้าด้วยคำถามว่าทำไม พี่น้องครับ นี่คือคำตอบที่พระเจ้าตรัสกับโมเสส ซึ่งแสดงให้เห็นถึงความยิ่งใหญ่ ความเข้มแข็งและฤทธิ์เดชของพระเจ้านะครับ ในพระธรรมอพยพบทที่ 6 ข้อ 1-8 แล้วพระยาเวห์ตรัสกับโมเสสว่า บัดนี้เจ้าจะได้เห็นสิ่งที่เราทำกับฟาโรห์ คือด้วยมืออันเข้มแข็งของเรา ฟาโรห์จำต้องปล่อยประชาชนไป และด้วยมืออันเข้มแข็งนั้น เขาจำต้องไล่ประชาชนออกจากแผ่นดินของเขา พระเจ้าตรัสกับโมเสสอีกว่า เราคือพระยาเวห์ เราปรากฏแก่อับราฮัม แก่อิสอัค และแก่ยาโคบ ด้วยนามว่าพระเจ้าผู้ทรงมหิทธิฤทธิ์ แต่เราไม่ได้สำแดงให้พวกเขารู้จักในนามยาเวห์ นอกจากนี้เราทำพันธสัญญาไว้กับเขาทั้งหลายแล้วว่า เราจะยกแผ่นดินคานาอันให้พวกเขา อันเป็นแผ่นดินที่พวกเขาเคยอาศัยอยู่ในฐานะคนต่างด้าว ยิ่งกว่านั้น เราได้ยินเสียงคร่ำครวญของชนชาติอิสราเอล ซึ่งคนอียิปต์กักไว้เป็นทาส และเราระลึกถึงพันธสัญญาของเรา เพราะฉะนั้นจงกล่าวแก่ชนชาติอิสราเอลว่า เราคือยาเวห์ เราจะนำพวกเจ้าไปให้พ้นจากงานหนักที่คนอียิปต์เกณฑ์ให้ทำ และจะช่วยพวกเจ้าให้พ้นจากการเป็นทาสของพวกเขา เราจะไถ่พวกเจ้าด้วยแขนที่เงื้อง่า และด้วยการพิพากษาอันใหญ่หลวง เราจะรับพวกเจ้าเป็นประชากรของเรา และเราจะเป็นพระเจ้าของพวกเจ้า พวกเจ้าจะรู้ว่าเราคือยาเวห์พระเจ้าของพวกเจ้า ผู้นำพวกเจ้าให้พ้นจากงานหนักที่คนอียิปต์เกณฑ์ให้ทำ เราจะนำพวกเจ้าไปยังแผ่นดินซึ่งเราได้ปฏิญาณไว้ว่าจะให้แก่อับราฮัม แก่อิสอัค และแก่ยาโคบ และเรายกแผ่นดินนั้นให้แก่พวกเจ้าเป็นกรรมสิทธิ์ เราคือยาเวห์ พี่น้องครับ ตอนที่พระเจ้าปรากฏแก่อับราฮัม แก่อิสอัค และแก่ยาโคบ ด้วยนามว่าพระเจ้าผู้ทรงฤทธิฤทธิ์ พระองค์ไม่ได้สำแดงให้พวกเขารู้จักพระองค์ในนามยาเวห์นะครับ และพระเจ้าทรงทำพันธสัญญาไว้กับเขาทั้งหลายแล้วว่าจะยกแผ่นดินคานาอันให้พวกเขา พระองค์ตรัสว่าพระองค์ได้ยินเสียงคร่ำครวญ และพระองค์จะนำคนอิสราเอลออกจากอียิปต์ พี่น้องครับ พระเจ้าจบประโยคนี้ว่าจะนำพวกเจ้าเข้าไปในแผ่นดินที่เราได้ปฏิญาณไว้ว่าจะให้แก่อับราฮัม แก่อิสอัค และแก่ยาโคบ เราจะยกแผ่นดินนั้นให้แก่พวกเจ้าเป็นกรรมสิทธิ์ เราคือยาเวห์ พี่น้องครับ พระเจ้าทรงเป็นซึ่งพระองค์เป็น ทรงเป็นพระเจ้าที่รักษาพันธสัญญาของพระองค์เสมอนะครับ พี่น้องครับ ขอให้เราจะรู้จักพระเจ้ามากขึ้น เพื่อเราจะวางใจ มั่นใจในพระองค์ได้ทุกเรื่องในทุกสถานการณ์นะครับ พี่น้องครับให้เราอธิษฐานด้วยกัน ข้าแต่พระบิดาเจ้าผู้ทรงยิ่งใหญ่สูงสุด พระองค์ทรงเป็นพระเจ้าผู้ทรงมีอิทธิฤทธิ์ ฤทธิ์อำนาจของพระองค์เกินความเข้าใจของพวกเรา ความยิ่งใหญ่ของพระองค์สูงส่งนัก การอัศจรรย์และการทรงสร้างของพระองค์ประจักษ์แจ้งแก่เราทุกคน ว่าพระองค์ทรงมีฤทธิ์อำนาจ และเราเป็นของพระองค์ พระองค์จะขอทรงโปรดเมตตาเราจะรู้จักพระองค์มากยิ่งขึ้น และขอพระองค์ทรงโปรดเมตตาเราจะเข้าใจน้ำพระทัยของพระองค์ที่มีในชีวิตของเรา เพื่อเราจะเชื่อฟัง เพื่อจะมั่นใจว่าทุกเรื่องที่มีในชีวิตของเรา เราจะไม่มีคำถามว่าทำไม แต่เราจะเชื่อฟังในสิทธิอำนาจของพระเจ้า เพราะพระองค์ทรงเป็นเจ้าของทุกอย่าง ขอพระเจ้าได้รับเกียรติสูงสุดจากชีวิตของพวกเราทุกคนในการตัดสินใจต่างๆ ในการเดินตามน้ำพระทัยของพระองค์ ขอให้เราจะมีสันติสุขในพระองค์เสมอกับทุกเรื่องที่เราดำเนินไป ที่เราทำนั้น เราจะมั่นใจว่าทุกเรื่องจะสำเร็จดีทุกประการ ขอพระเจ้านำเราด้วยพระองค์เจ้าค่ะ เราอธิษฐานทูลขอพระองค์และขอบพระคุณพระองค์ในพระนามพระเยซูคริสต์เจ้า อาเมน พี่น้องครับ วันนี้ผมขอลาไปก่อนนะครับ กับพระธรรมนำชีวิตโดยผมวุฒิ วงศ์สรรเสริญครับ